ฝนมันยังไม่มาทำไมเธอ
นั่นน่ะขึ้นทางนี้ค่ะนั่นแหละ
ไม่มีค่ะ
มาค่ะ
เห็นแต่พวกเธอกระปีเธอจับหลังไปเลย อืม ใช่ไหมล่ะ มันแบบเออ สวัสดีตอนบ่ายสองแก่ๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ขุขันธ์นะคะกำลังเดินทางกลับอุดร หลังจากที่ทำบุญผ้าป่าสามัคคีเสร็จถวายปัจจัยเสร็จแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านไปอุดรนะคะเพื่อจะไปที่บ้านของพี่นางค่ะ บ้านเดินกลอยตำบลเดินกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะเนี่ยอ้าวสว่างแล้วเราเปิดไฟกันตอนนี้บ่ายสองแก่ๆฝนกำลังตกหนักเลย ต้องค่อยๆไปค่ะ รถพี่ยงแล้วก็คุณอภพรนครสวรรค์กำลังตามมานะคะ พรุ่งนี้เจอกันที่วัดป่าสว่างธรรมนะหลังจากที่ทำบุญเสร็จสรรพในวันนี้ โอ้โหเลิกงามยามดีแท้ๆฝนกระหน่ำเลยค่ะเมื่อคืนก็พุทธาภิเษกนะคะพระอาจารย์นำชัยโชติละโตพุทธาภิเษกเมื่อคืนนี้นะสิบเก้ารูปค่ะสิบเก้ารูปเลยเมื่อคืนที่ถ่ายสดให้พี่น้องได้ดูนะคะไลฟ์สดอาภพรไลฟ์สดอยู่ดูทุกวินาทีเลย ตอนนี้กำลังตามหลังกันมาขับเร็วไม่ได้นะโชเฟอร์ขับช้าๆนะคะ มืดเลยเพื่อนว่ามืดตึ๊บเลยนี่เพิ่นมาทำบุญในเทวดาเพิ่นอนุโมทนาบุญนำมาอนุโมทนาบุญให้ทุกๆสายบุญนะคะ ร่วมกันร่วมกันค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยคิดสิ่งใดขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังตรงไปที่ยโสเลยไปร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดแล้วก็อุดรธานีอุดีธานอนนะคะพรุ่งนี้แล้วก็หลังจากที่ถวายพระทหารตอนเช้า ก็จะพาคุณยิ่งยงหรือว่าคุณอภพรไปที่จังหวัดหนองคายไปกินพิซซ่ากันของโปรดของโปรดแล้วก็ไปกินสเต็กกันนะคะฝากท่านเจ้าของร้านเลยนะคะถ้าอยู่จัดตัวยาวให้ด้วยนะคะสิบกว่าคนเลยค่ะสิบกว่าคนไม่รู้กว่าเท่าไหร่น่าจะสิบเน็ตอาจจะหลุดไปบ้างอาจจะไม่ใช่บ้างตรงนี้แล้วนะถ้าได้ทำบุญแล้วถ้าเราทำเสร็จสรรพแล้วฝนตกลงมาถือว่าแบบชื่นใจมากๆเลยชุ่มฉ่ำดีดีนะคะได้บุญเต็มๆเลยนะคะที่วัดป่าสว่างธรรมพรุ่งนี้ถ้าอยาก มาได้เลยไปทำบุญด้วยกันนะวัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์นะคะพี่นางก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ ทำบุญต่อไปเรื่อยๆค่ะก็มาปรึกษากันเรื่องกฐิน บุญกฐินที่จะถึงนะคะ เป็นของบริษัททับทิมสลาจำกัดนะ เหมือนเดิมนะคะที่วัดป่าสว่างธรรมเป็นกฐินสามัคคีวันที่ ยี่สิบสามรวมยี่สิบสี่ทอดกฐินนะคะอยากมาร่วมเชิญนะคะ อนุโมทนาบุญได้ล่วงหน้าเลยเดือนตุลานะเดือนตุลาคุณพนัญญาจะมาไปพร้อมด้วยครอบครัวและบริษัททับทิมศิลาจำกัด ที่เป็นโยมอุปถากอุปถัมภ์ก็ว่าได้นะช่วยในหลายสิ่งอย่างจะเป็นถนน เป็นปูที่กำลังทำอยู่หน้าข้ามหน้า ปางห้ามทุกข์หรือปางห้ามญาตินั่นเองปู่ศรีสัตนคราชโอ้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเยอะเลยค่ะแต่ว่าอยู่ในระบบในระเบียบที่พอดีพอดีนะ วันนี้ก็มาเจอพระอาจารย์ต่อ วัดเขาวัดมณีวงศ์ใช่ไหมติ มณีวงศ์นะคะท่านก็ให้พรมาดีมากๆเลย แต่ตกหลุมเมื่อกี้เนี่ยท่านบอกว่าเอาอะไรไปคืนกำไรให้พันล้านนะ ถวาย ดินต้นไปท่านก็บอกว่าเอาคืนไปเอาไปพันล้านโอ้สาธุนะคะขอให้สมพรปากสมปรารถนาในจิตใจเราที่ในการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ดีใจจังเลยอ่ะฟ้าสว่างเลยทีเนี้ย ไม่มีฝนเลยมีนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวนะ ดีใจนะ ที่ได้มาทำบุญถึง ศรีสะเกษกันเองหรือขุขันธ์นั่นเองบ้านพี่ยงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดให้ดูอีกนะคะอย่าลืมนะคะเจ้าของร้านที่ ร้านอาหารสบายใจที่หนองคายนะคะ จัดโต๊ะไว้ด้วยเลยสิบห้าโต๊ะโต๊ะยาวเลยนะคะถ้ากำลังดูพี่นางอยู่เด้อพรุ่งนี้เจอกันเด้อประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงนะคะ อาหารก็คงจะเหมือนเดิมแล้วก็มีอีกแบบใหม่ๆ อาหารใหม่ๆบ้างเพราะว่าแล้วแต่ใครชอบ เลี้ยงเต็มที่เลย จะพากันไปกินที่นั่นมีสเต็กอย่างอร่อยมีพิซซ่าอย่างอร่อยมีหมดหลายอย่าง ต้มยำปลาบึกหรือแซ่ปลาขนาดาปลาแม่น้ำโขงนะปลาคั่งมาสิพี่น้อง โอ้นางอยู่ริมแม่น้ำโขงมีความสุขความสุขค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะสาธุบุญให้กับทุกๆสายบุญนะคะไม่ใช่อยากยกมือเดียวค่ะมือหนึ่งมือหนึ่งจับเอ่อโทรศัพท์ไม่ว่ากันเนาะสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ